ปี สองพันยี่สิบหก คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติครั้งใหม่ ในวงการรถยนต์ ระดับซูเปอร์ลักชัวรีเมื่อ Lamborghini แบรนด์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเร็วความหรูหรา และความเร้าใจได้สร้างสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นั่นคือรถบ้านซูเปอร์คาร์ที่รวมพลังแห่งเทคโนโลยีการแข่งรถเข้ากับความสะดวกสบายระดับเรือยอชต์บนบกรถคันนี้มีชื่อว่า สองพันยี่สิบหก Lamborghini Toro Cruiser Motorhome ซึ่งเป็นการรวมคำว่า Toro ที่หมายถึง กระทิง อันเป็นสัญลักษณ์ของ Lamborghini และคำว่า Cruiser ที่สื่อถึงการเดินทางอันยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดตั้งแต่ครั้งแรกที่ไอ ดอเห็น Toro Cruiser หลายคนต้องตะลึง เพราะรูปลักษณ์ของมันไม่ได้เหมือนรถบ้านทั่วไป เลยแม้แต่น้อยแต่กลับให้ความรู้สึก เหมือนยานพาหนะจากอนาคตตัวถังออกแบบ ด้วยเส้นสายที่เฉียบคม และเต็มไปด้วยพลังผสานระหว่างดีไซน์ของ Lamborghini Aventador และ Urus เข้าด้วยกันอย่างลงตัวตัวถังใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์โมนคอกผสมอลูมิเนียมเกรดอากาศยานทำให้มีน้ำหนักเบากว่ารถบ้านทั่วไปถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังคงความแข็งแรงและสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยมด้านหน้าเป็นไฟเลดเมทริกซ์ที่มีดีไซน์รูปตัว วาย ตามเอกลักษณ์ของ Lamborghini พร้อมระบบปรับ ฮับองศาอัตโนมัติตามโค้งถนนด้านข้างตกแต่ง ด้วยเส้นสายแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงเสียดทานของอากาศได้อย่างเหลือเชื่อแม้จะมีขนาดใหญ่ แต่ก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวราวกับ เอส ยู วี ระดับซูเปอร์คาร์ความสูงของตัวรถอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง เมตร ความยาวกว่า เก้า เมตร และฐานล้อกว้างกว่า สี่จุดห้า เมตร ให้ความมั่นคงสูงสุดแม้ในความเร็วสูงล้อแม็กดีไซน์พิเศษ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วหุ้มด้วยยาง Pirelli P Zero ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับรถบ้านความเร็วสูงระบบกันสะเทือนแบบ Active สามารถปรับระดับความสูงของช่วงล่างได้ตามสภาพถนน เพื่อให้การขับขี่ราบรื่นแอร์ มอบนเส้นทางขรุขระด้านสมรรถนะ Toro Cruiser มาพร้อมขุมพลังไฮบริดแบบ Plug-in วี สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตร ที่พัฒนามาจากเครื่องยนต์ของ Lamborghini Revuelto ให้กำลังสูงสุดถึง เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในโลกสำหรับรถบ้านขนาดนี้ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย และเสถียรภาพในการขับขี่ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Dual Clutch พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการ ขับขี่ได้ถึง หก รูปแบบตั้งแต่โหมด Comfort สำหรับการเดินทางทั่วไป ไปจนถึงโหมด Cruiser สำหรับความเร็วสูงสุดบนถนนโล่งในด้านพลังงาน Toro Cruiser สามารถขับเคลื่อนด้วยโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ได้ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สี่สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ติดตั้งอยู่ใต้พื้นรถ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที ขณะเดียวกันระบบพลังงานไฮบริด จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือ ห้ายอดเยี่ยมสำหรับรถในระดับนี้ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราแบบเหนือระดับทุกอย่างถูกออกแบบ โดยใช้แรงบันดาลใจจากห้องนักบินของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวภายในตกแต่งด้วยหนังแท้แอคแคนแทรผสมคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งทั้ง หก ที่นั่งเป็นแบบ captain seat ปรับอุณหภูมิ และนวดไฟฟ้าได้เต็มระบบ พร้อมระบบปรับอากาศแยกอิสระสำหรับแต่ละตำแหน่งด้านหน้าคือคอกพิทที่ออกแบบ ให้คนขับรู้สึกเหมือนอยู่ในซูเปอร์คาร์มากกว่ารถบ้านหน้าปัด เป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว